สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง การฝึกสมองด้วยเกมปริศนาค่ะเกมปริศนาไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีความสนุกสนานแต่ยังช่วยพัฒนาทักษะสมองในหลายๆด้านด้วยมาดูกันว่าเกมปริศนามีประโยชน์อย่างไรและจะเลือกเล่นเกมไหนบ้างเพื่อฝึกสมอง การพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา เกมปริศนาช่วยพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาได้อย่างดีค่ะ ฝึกการคิดเชิงตรรกะเกมปริศนาเช่นซูโดกุและ logic puzzle ช่วยให้เราได้ฝึกการคิดเชิงตรรกะและการวางแผนอย่างมีระบบ พัฒนาทักษะการวิเคราะห์ การเล่นเกมที่ต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเช่น Crossword Puzzle ช่วยให้เราเรียนรู้วิธีการแยกแยะและจัดระเบียบข้อมูลเพื่อหาคำตอบ การเสริมสร้างความจำ การเล่นเกมปริศนายังช่วยเสริมสร้างความจำได้ดีค่ะ พัฒนาความจำระยะสั้นเกมที่ต้องจดจำรูปภาพหรือคำเช่น Matching Puzzle ช่วยกระตุ้นความจำระยะสั้นและช่วยให้เราจำข้อมูลได้ดีขึ้น เพิ่มความจำระยะยาว การเล่นเกมที่ต้องใช้ความจำและการเรียนรู้ใหม่ๆ เช่น Jigsaw Puzzle ช่วยให้เราพัฒนาความจำระยะยาวและการจดจำรายละเอียด การกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เกมปริศนายังมีประโยชน์ในการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ค่ะ กระตุ้นการคิดนอกกรอบเกมที่มีปริศนาแบบเปิดโอกาสให้เราได้คิดและแก้ปัญหาในหลากหลายวิธีเช่นเกมที่มีเนื้อเรื่องหรือปริศนาที่ไม่จำกัด ส่งเสริมการคิดเชิงสร้างสรรค์ การเล่นเกมที่ต้องออกแบบหรือสร้างสิ่งใหม่ๆ ช่วยให้เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา การสร้างความสัมพันธ์และความสนุก การเล่นเกมปริศนายังช่วยในการสร้างความสัมพันธ์และเพิ่มความสนุกค่ะ เล่นเป็นกลุ่มการเล่นเกมปริศนากับเพื่อนหรือครอบครัวช่วยสร้างความสัมพันธ์และเพิ่มความสนุกในการทำกิจกรรมร่วมกัน เพิ่มความสนุกและลดความเครียด การเล่นเกมที่เราชอบช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและลดความเครียดจากการทำงานหรือชีวิตประจำวัน ประเภทของเกมปริศนาที่ดีต่อสมอง มีหลายประเภทของเกมปริศนาที่เราสามารถเล่นเพื่อฝึกสมองได้ค่ะ ซูโดกุเกมตัวเลขที่ต้องเติมตัวเลขให้ครบทุกช่องในตารางโดยไม่ให้ซ้ำกันช่วยในการฝึกการวางแผนและความคิดเชิงตรรกะ Crossword Puzzle เกมที่ให้เราหาคำตอบจากการใช้คำใบ้ช่วยฝึกการคิดสร้างสรรค์และการใช้ความจำ Jigsaw Puzzle เกมที่ต้องประกอบชิ้นส่วนภาพเข้าด้วยกันช่วยฝึกการมองภาพรวมและการคิดเชิงพื้นที่ Logic Puzzle เกมที่ใช้การคิดเชิงตรรกะเช่นเกมลับสมองที่ต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาคำตอบ Memory Game เกมที่ทดสอบความจำเช่นเกมการจับคู่ภาพหรือคำช่วยพัฒนาความจำระยะสั้นและระยะยาว วิธีการเลือกและเล่นเกมปริศนา การเลือกเกมที่เหมาะสมและวิธีการเล่นที่ถูกต้องสามารถทำให้เรามีความสุขกับการฝึกสมองได้มากขึ้นค่ะ เลือกเกมที่ตรงกับความสนใจ ควรเลือกเกมที่เราสนใจเพื่อให้การเล่นเป็นเรื่องสนุกและไม่รู้สึกเบื่อ เริ่มจากระดับง่ายๆ หากเริ่มเล่นเกมใหม่ควรเริ่มจากระดับที่ง่ายก่อนแล้วค่อยๆเพิ่มระดับความยากขึ้น กำหนดเวลาในการเล่น ควรกำหนดเวลาในการเล่นเกมเพื่อไม่ให้ใช้เวลานานเกินไปซึ่งจะช่วยให้เรามีความสมดุลในการทำกิจกรรมต่างๆ เล่นเป็นกลุ่ม การเล่นเกมปริศนากับเพื่อนหรือครอบครัวจะเพิ่มความสนุกและช่วยให้เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการแก้ปัญหา ตัวอย่างเกมปริศนาและวิธีการเล่น มาดูตัวอย่างของเกมปริศนาที่น่าสนใจและวิธีการเล่นกันค่ะ ซูโดกุ เริ่มต้นด้วยตาราง 9x9 ที่บางช่องมีตัวเลขอยู่แล้วใช้กฎการเติมตัวเลข 1-9 โดยไม่ให้ตัวเลขซ้ำกันในแต่ละแถวคอลัมน์และกริด 3x3 Crossword Puzzle หาคำตอบจากคำใบ้ที่ให้มาเติมคำลงในตารางที่มีช่องว่างโดยแต่ละคำจะต้องตรงกับตัวอักษรที่มีอยู่แล้ว Jigsaw Puzzle เลือกภาพที่มีหลายชิ้นส่วนและประกอบชิ้นส่วนให้เป็นภาพที่สมบูรณ์ใช้ภาพตัวอย่างเพื่อช่วยในการประกอบ Logic Puzzle อ่านปริศนาที่ให้ข้อมูลต่างๆและใช้การวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบตัวอย่างเช่นการหาค่าที่หายไปจากชุดข้อมูล สรุปแล้วการเล่นเกมปริศนาเป็นวิธีที่สนุกและมีประสิทธิภาพในการฝึกสมองค่ะการเลือกเกมที่เหมาะสมและเล่นอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เราพัฒนาทักษะสมองในหลายๆด้านลองเลือกเกมที่คุณสนใจและเริ่มเล่นกันดูนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะและพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ